ชัดเจนรู้ไหมลูกแมวเล่นอะไรอยู่เนี่ยฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นคุณเอกสิทธิ์นะครับ ส่งมาให้นะครับ มันคือกระบะทรายนะครับ กับกับชัดเจนบอกว่าเป็นที่มุดแมวนะครับ อย่างละสองอันนะครับฮะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม A E I O U กัน
คืออะไรเกม E I O U ลองทดสอบหน่อยแล้ว อ่า แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ พูด A E I O U A I O U แล้วก็หันมาถ้าใครขยับ
คือตายใช่ไหมอ่าเริ่มเริ่มเริ่มเลยอ่า
A I A I O U A I O U
เฮ้ใคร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 ขยับอ้า
สีส้มขยับตูม
ตายหนึ่งตัวสองตัว
สีส้มขยับตูม
เออ
เวลาขยับ
เฮ้ยบุญหลายไม่ได้ขยับ
เฮ้ยสีส้มยังไม่ขยับ
เฮ้ยใครขยับ
แล้วเวลาขยับตูมตูมยิงแบบเฮ้ย
แล้วแล้วใครชนะรอบนี้ รอบนี้ใครชนะ
ไม่รู้
ชัดเจนว่ารอบนี้ใครชนะเฮ้ยตัวนี้ก็ขยับเมื่อกี้ดิ
ตูม เหลือนี่ไงคนชนะผู้ชนะนี่นิ่งๆอย่างเดียวนี่
นี่ สรุปแล้วชนะนะครับ
ผู้ชนะ
ใช่ไหม เออชนะแล้วได้อะไรเนี่ยฮะ
ไม่รู้
อ้าวมันต้องมีรางวัลให้แมวด้วยนะมันถึงจะสนุก เดี๋ยวเราตั้งตกกฎใหม่ถ้าใครชนะได้ขนมหรือว่าปลาทูไหม
ใช่
ฮะเจนเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี่อ๋อแมวยังยังไม่รู้กติกาเลยฮะ
ใช่
ต้องต้องบอกแมวก่อนนะว่าห้ามขยับ
อันนี้รู้จักแล้ว
<laughs> แล้วแล้วคนชนะจะจะได้อะไรชัดเจนฮะ
ปลาทู
ปลาทูนะครับชัดเจนจะซื้อให้เลย
ตัวหนึ่ง ถ้าไม่กิน
ฮะ
ถ้าไม่กิน
กินกิน
ถ้าไม่กินก็กินอาหาร
กินกิน บอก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 บุญหลายก่อนพร้อมยังจะเริ่มเล่นเกมแล้ว
น้ำ พร้อมยังบุญไหล ห้ามขยับนะ
ห้ามขยับนะ
ห้ามขยับ
อ่ะเล่นกี่รอบเนี่ย
ข้าวกิน
ฮะเล่นเล่นกี่รอบ
ไม่งั้นอยากกินปลาทูนะ
อ่ะ อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มเลยดีกว่า
จะเล่นไหม
ชัดเจนว่าเข้าใจกติกากันทุกคนแล้วนะเออ
ยังไม่เข้าใจไอ้ตัวนี้จะเข้าไปทำไม
ไปแอบไปแอบ แอบก็ได้นะชัดเจน
ออกมา เอ้ยออกมา มาฟังกติกา ห้ามขยับ
ห้ามขยับนะ
โอเค
อ่ะ
รู้มาทุกตัวแล้ว
อ่ะเริ่มยังเยี่ยมเริ่มยังชัดเจนไปแต่งหน้าไม่เหมือนการ์ตูน
พูดอะไรก็ได้
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้นมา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 เล่นมาเล่นให้มันจบเร็วเร็วเร็วไม่ต้องไปแต่ง มาเล่นเลยเออเออเออ
นึกว่าจะทาแป้งขาวหน้าขาวแล้ว
โอ้ทาแป้งขาวอ่ะถ้าลงทุนทาแป้ง
พร้อมนะ A L U A L U ตูมตูม
อ่าตายเรียบร้อยเฮ้ยตัวไหน
ไอ้ตัวนี้ตูมตูม
ไม่ตัวตัว
ตูมตูมตูม
สามตัวเฮ้ยตัวไหนรอดสี่ตัว
ไอ้ตูม ตูม
เฮ้ย
สรุปว่าไม่มีใครรอดเลย
มีมีมีตัวหนึ่งรอดอยากรู้ไหมตัวไหนฮะ
ตัวไหน
มันมีตัวหนึ่งชนะอยู่อ่ะให้ชัดเจนทายว่าตัวไหน
โอ้
ฮะ
นี่ตัวดำเหรอ
ฮะ
ตัวดำเหรอ
ลองเปิดในกล่องไม่มีไหม นี่ไง
ตีสองตัวนี้ได้กินปลาทู
<laughs> มีโชคนะครับชนะไปไหนแล้วมีโชคชนะแล้ว
นี่ คือรอบตัดสินแล้วนะครับทุกค
<laughs> อ๋อชัดเจนว่าเอาอีกรอบหนึ่งอ่ะอ่ะ
น รอบตัดสินแล้วนี่
ให้โอกาสให้โอกาสอ่ะเอา
A I O U A I O U
เฮ้อเฮ้อใครใครขยับเฮ้อมีมีแต่ตัวนิ่งๆชัดเจนมีไม่มีใครขยับเลย
นี่
ไม่มีใครขยับเลย
มานี่มานี่นี่ไงขยับสองตัวตุ้ม
นี่ตา เฮ้ยรอบนี้รอบนี้สามตัวเลยชัดเจนนี่นี่นี่
ตุ้ม ไหลไป
อ่าสี่ตัวนี่ไงตัวนี้ขยับด้วยชัดเจน
ตุ้ม ตุ้ม
อีกสองตัว
ตัวเล็กยิงไปแล้วเหลือตัวเดียว
แม่ตัวเล็กชนะเลยเนี่ยตัวนี้กิน
ตัวเล็ก ตัวนี้จะชนะไอ้ตัวนี้โดนยิงไปแล้วผมจำได้มันขยับ
โอ้ย
ก็ต้องขอบคุณคุณเอกสิทธิ์ที่ส่งอันนี้แล้วก็สิ่งต่างๆมาให้นะครับขอบคุณครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้ามันจะจับ
สรุปแล้วคลิปนี้ใครชนะ รู้ไหมคิดว่าใครชนะมันต้องมีคนชนะ
สักคนหนึ่งอ่ะใคร สมบูรณ์ใช่
<laughs> ให้สมบูรณ์ชนะนะครับเพราะว่าสมบูรณ์ไม่ขยับนะครับ <laughs> มีตัวหนึ่งนะครับชัดเจนหาไม่เจอครับ มาแอบนอนที่นี่เองครับ